พุทโธธัมโมสังโฆ วันนี้ก็เป็นวันพระนะโยมวันพระสำคัญ ทางพุทธศาสนา พวกเราก็น่าจะ ทำบุญทุกครั้งนะ ครบรอบวิสาขะอาสาฬหะ มาฆะ ตอนนี้ก็ครบรอบอาสาฬหบูชา <coughs> วันอาสาฬหบูชาเนี่ย หรือว่าเรียกว่าเป็นวัน เพ็ญเดือน8ค่ำนะ ไอ้คือ15ค่ำเดือน8เป็นวันเขาเรียกว่าวัน เกิดแห่งพระธรรมและพระสงฆ์ เรียกว่าครบรัตนตรัยเลย พระเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆนี่ยังไม่มีสาวกนะโยม พระองค์ทรง เสวยวิมุตติสุขถ้าใครได้ไปพุทธคยานะ อาตมาก็ตั้งใจนะ บั้นปลายชีวิตก็เหลือชีวิต วันต่อวันนะไม่แน่นอน ปีหนึ่งถ้ามีชีวิตครบ ก็จะตั้งใจไปพุทธคยา สักปีละครั้ง ใช้ร่างกายนี้ ไปปฏิบัติบูชา ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า อันนี้ตั้งใจไว้นะจะทำได้ไม่ได้ก็อีกกรณีหนึ่งแต่ตั้งใจว่าจะทำให้ได้ <coughs> วันอาสาฬหบูชาเนี่ย เป็นวันที่พระเจ้าทรง แสดงธรรมในธรรมะเป็นครั้งแรกเลย ที่เรียกว่าธรรมจักรกัปปัตตนสูตรที่เรียกว่ากงล้อแห่งธรรม ธรรมจักรได้หมุนไปแล้ว ธรรมที่ท่านทรงแสดงไว้แล้วเนี่ย ท่านประกาศ ก้องเลยว่าไม่มีบุคคลใดไม่ว่าจะเป็นเทวดามารพรหมทั้งหลายที่มีฤทธานุภาพมากมายยังไงก็ตามไม่สามารถที่จะ หักล้างหรือ ทวนกระแสธรรมนี้ได้การแสดงธรรมท่านก็เน้นในยุคนั้นเนี่ย การแสวงหาทางพ้นทุกข์เขาก็มีกันมานานแล้วละโยม มีพราหมณ์มีเจ้าลัทธิมากมาย เยอะแยะไปหมดเลยในอินเดียในชมพูทวีปไม่ใช่เรียกอินเดีย บางคนก็มีความคิดอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเยอะแยะ แต่พระพุทธเจ้าทรง มาโปรด ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ป่าอิสิมฤคทายวันถ้าใครเคยได้ไปนะเมืองพาราณสีจะมีสถูปใหญ่มากเลย ใหญ่มาก สมัยก่อนอาตมาไป ตอนพรรษาไม่มากไม่น่าจะเกิน5 พรรษานะ เป็นชุดแรกนะโยมของสาขาวัดหนองประพงนะ ที่ไปอินเดีย มีเจ้าอาวาสไปร่วมเดินทางกัน หลายรูปมากเลย รวมแล้ว ทั้งลูกวัดทั้งเจ้าอาวาสก็น่าจะเป็น20 องค์นะ ก็คือรถบัสเล็ก1 คันนะ โยมได้20เหมือนกัน แต่สภาพความเป็นอยู่นะมันก็การเดินทาง <coughs> เรียกว่ามัน ต้องอดทนมากโยมลำบากมาก สภาพรถก็ไม่ดีถนนก็ไม่ดีอาหารการกินก็ไม่ดี รู้สึกอะไรมันไม่ดีหมดเลยโยมมันดีอยู่อย่างเดียวว่าสถานที่สี่สังเวยนี่มันดี สถูปนี่ใหญ่ จะมาก็วางแผนกันตั้งนานแล้วว่าจะ หาผ้าไปห่ม มหาสถูปที่พระเจ้าทรงสถานที่ที่พระเจ้าทรงแสดงธรรมจักร เพื่อการแสดงออกซึ่งเป็นพุทธบูชา เพราะว่าการเวียนประทักษิณเป็นการบูชาอันสูงสุด การได้ ห่มผ้ามหาเจดีย์ ก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เป็นการแสดงออกถึงความเคารพ ในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าผ้าเจดีย์ใหญ่ขนาดนี้เนาะ เราก็รู้ว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้เส้นรอบวงเท่าไหร่โอ้โหโยมมันใหญ่ <coughs> ผ้าไม่สามารถขนไปได้มันหนักมากน้ำหนักมันจำกัด ก็มีวิธีเดียวโยมต้องเป็นผ้าที่เบาผ้าที่เบาจริงๆก็ต้องเป็น น่าจะเป็นพวกไนล่อน ผ้าไนล่อนเนาะ มันจะเบา แต่ก็ใส่กระเป๋าใหญ่ไปใบหนึ่งเลยนะ มันเบาอยู่แต่มันฟู สถานที่พระเจ้าทรงไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ท่านอัญญาโกฏัญญะ ภัททยะวัปปะมหานามะอัสสชีทั้งห้าเนี่ย เป็นพราหมณ์ เป็นผู้สอนศาสนานะ ในสมัยนั้น การโปรดของพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงแสดง ความคิดเห็นในธรรมะ ว่า สมณะเนี่ย สมณะต้องการหาความสงบเนี่ย ไม่ควรจะเดินไป ในที่สุดแห่งทางสองทางคือตึงเกินไป มันทรมานร่างกายนี่นึกว่ากิเลสนี่อยู่ที่ร่างกายนะก็ทรมานมัน เห็นไหม แก้ถอดผ้าไม่นุ่งผ้าห่มดินห่มฟ้าห่มดมอะไรก็ว่าไปโยม ทำ กิริยาเหมือนควายมากสุดก็นกมั่งหนูมั่งทำทุกอย่างนะโยมเอามือชี้ฟ้ายกขาเดียวมั่งอะไรมั่ง เยอะแยะไปหมดถ้าบอกทางเนี้ย การทรมานร่างกายเนี่ย พระเจ้าทรงทรมานมาแล้ว แต่บอกมันไม่ใช่ทาง อันประเสริฐและไม่ใช่ทางแห่งความพ้นทุกข์ อีกทางหนึ่งที่นักบวชสมัยนั้นก็มัวเมาลุ่มหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรส มากมายมหาศาล ทำตามกิเลสอย่างเต็มที่ เอากิเลสเอาความโลภความโกรธความหลงเป็นสรณะที่พึ่ง ทำให้มันถึงที่สุดเดี๋ยวกิเลสมันจะหมดไปเอง จนมันจะเบื่อไปเอง อย่างบางคนที่คิดว่า เหล้ามันมีแล้วกินมันให้มันหมดทั้งโลกกินให้มันเบื่อนะ ก็มีความคิดเห็นที่ ผิดท่านบอก แต่ทางอีกทางหนึ่งเป็นทางสายกลาง สายกลางคือไม่ใช่กึ่งกลางระหว่างสองทางที่เป็นทางใหม่อีกทางนึงเลย ทางใหม่เลย ที่รวมเรียกว่าอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยมีศีลสมาธิปัญญา ในส่วนของปัญญาเนี่ยก็คือสัมมาทิฏฐิคือความเห็นความคิดเห็น ที่ถูกต้อง ในเรื่องของความทุกข์ เหตุของทุกข์ความดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งความทุกข์อันนี้ ความเห็นในเรื่องอื่นโยมมันอาจจะมีความ ผิดบ้างเรื่องเศรษฐกิจการเมืองสังคม แม้แต่พระอริยบุคคลก็ตาม ไอ้พวกนี้มันก็เป็นเรื่องทางโลกเรื่องเหตุการณ์อะไรมากมาย มันก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปเป็นธรรมดา อาจจะถูกจะผิดแบบโลกโลกนะแต่ความคิดเห็นหลักเนี่ยเรื่องความทุกข์เหตุของทุกข์ความดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งทุกข์เนี่ยอันนี้จะมั่นคงอันนี้จะถูกต้อง ถูกต้องเสมอ สัมมาทิฏฐิเนี่ย จะเกิดได้ในการพินิจพิจารณามีการใคร่ครวญ อยู่บ่อยๆซึ่งเหตุผล แต่ต้องอาศัย จิตใจที่มันบริสุทธิ์พอสมควรกายวาจาบริสุทธิ์ ใจบริสุทธิ์ เริ่มต้น ก็เรียกว่าผู้ตกกระแสนะโสดาบัน ผู้ใกล้ปณิพพานเข้าไปอีกสกิทาคามี ผู้ที่ละ กามราคะได้หมด อนาคามี ผู้ที่ละได้กามราคะได้ สุดยอดเลยก็คือไม่มีอีกแล้ว สิ้น เรียกพระอรหันต์ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าคือ คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษ ถ้าสงกลุ่มนิยมปัญหาก็ไม่มีแน่นอน หรือสงฆ์อีกกลุ่มหนึ่งที่ปฏิบัติตามนี้จริงๆมีธรรมพระวินัยที่จะเดินให้ถึง สงฆ์ทั้ง8คู่4คู่นี้8บุรุษนี้นะ ก็ไม่มีปัญหา สัมมาสังกัปโปคือความสัมมาสังกัปโปคือความดำริอย่างพวกเราดำริชอบ ดำริมาทำทานมานี่มาทำทานเตรียมไว้แล้วดำริได้มาคืนแล้วกับข้าวทำอะไรอะไรเอาแล้วมาถวายอาหารดำริไว้แล้ว ดำริในการที่เราการกระทำอย่างนี้เราจะได้ออกจากความทุกข์ได้ ดำริในการออกการความพยาบาท ความเบียดเบียนกัน ดำริออกมาจากความวุ่นวาย ในโลกนี้ชั่วคราวก็ยังดีถ้า5 นาที10 นาทีชั่วโมง2 ชั่วโมง มาอยู่ในดินแดนที่เรียกว่าดินแดนแห่ง พุทธะ สองข้อนี้เป็นหมวดของถือว่าเป็นหัวข้อเป็นองค์ประกอบของปัญญา พระเจ้าทรงเทศอธิบาย อีก3ข้อล่ะเป็นส่วนของศีล ก็มีสัมมาวาจาการพูดจาชอบ พูดยังไงโยมไม่เบียดไม่พูดคำหยาบคำเพ้อเจ้อคำเหลวไหลส่อเสียด ยุยงให้แตกกัน พูดเสียบพูดกันแนะกันแหนโอ้โหเยอะแยะหมดเลยโยม อันนี้ต้องระวัง อันนี้เป็นศีลทางด้านการควบคุมวาจา สมณะไม่ควรจะผิด การงานชอบ การงานที่ไม่มีผิดศีลธรรมทุกๆกรณี พระอริยบุคคลพระเจ้าทั้งหลายเนี่ย เลี้ยงชีพด้วยการงานที่ชอบเลย ก็มีข้อพุทธปฏิบัติ ทำธรรมพระวินัยนี่แหละ จริงๆแล้วพระภิกษุไม่มีการงานอื่นนะโยม การงานที่แบบโลกไม่มีถือว่าพระเจ้าไม่ทรงอนุญาต ให้ประกอบอาชีพการงานใดๆทั้งทุกๆกรณี การเลี้ยงชีวิตชอบนะ พระภิกษุเลี้ยงชีวิตด้วยสิกขาและธรรม เป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลายอันนี้ส่วน ของศีลท่านก็เทศอธิบายอย่างละเอียดให้ปัญจวัคคีย์ทราบ ในส่วนของสมาธิล่ะ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ และความเพียรชอบโดยเฉพาะความเพียรเนี่ย ถ้าเราไม่มีความเพียรเนี่ย ความระลึกชอบไม่เกิดขึ้น ความตั้งใจมั่นก็ไม่เกิดขึ้น ก็จะเพียรต้องเพียรละนั่นแหละละอะไรที่เป็น จิตใจที่มันทำให้เรามันเศร้าหมอง เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารเนี่ยไม่ใช่ว่าทำให้เรารู้ข้อมูลเยอะๆมีปัญญาอย่าง รู้เยอะๆเนี่ยมันต้องรู้แบบใคร่ครวญพินิจพิจารณา แล้วก็วาง รู้เสร็จแล้วก็วางไม่ได้รู้แล้วมายึดในความรู้นั้นว่าเป็นความรู้เรา เป็นความรู้ของเรา ความรู้ทางโลกโยม มันก็ให้คุณและโทษโยม ให้คุณสำหรับคนที่มีปัญญาทางธรรมะ สามารถปล่อยวางเข้าใจ อย่างถ่องแท้ว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม กรรมนี้จะเป็นผู้เปิดเผยไม่ช้าก็เร็วเปิดเผยหมดเลย ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นความเพียรที่จะละบาปอกุศลที่ในใจ เพียรสร้างกุศล อย่างพวกเราเพียรสร้างกุศลนะสร้างบุญกุศลกัน มีทานศีลภาวนา บาปอกุศลที่มันเกิดแล้วความโลภความโกรธความหลงมันเกิดก็ต้องพยายาม ละมันแล้วก็ไม่ต้องป้องกันไม่ให้มันเกิดก็ใช้ศีลนี่แหละ เป็นตัวป้องกันไม่ให้มันเกิดมีตัวสติ เป็นตัวกำหนดรู้ และส่วนกุศลนะโยมเรามาทำกันแล้วเนี่ย ทำทานศีลภาวนากันแล้ว สิ่งที่ยากที่สุดโยมหลังกระทำไปแล้วเนี่ยคือจะรักษา กุศลให้อยู่ในใจเนี่ยถ้าไม่มีกุศลอยู่ในใจเนี่ย ใจของเราก็ล่องลอยเนาะไม่มีสติไม่มีปัญญา เวลาเรารับข้อมูลข่าวสารมาเนี่ย บาปอกุศลจะเข้ามาเร็ว เพราะเราไม่มีกุศลในรักษาใจของเราเพื่อตัวสติ และสติคือการระลึกรู้นี่มีความเพียรไว้อยู่ในกายอยู่ใน เวทนาในจิตในธรรมของเราเนี่ยสำคัญมากๆเลย เราลองพิจารณาอยู่ในกายสักระยะหนึ่ง รู้สึกมันสบายนะ สบาย สบายสบายสบายใจ เพราะใจของเราไม่ได้ไปปรุงแต่ง ไปยึดถือในเรื่องอดีตก็ตามเรื่องอนาคตก็ตาม ในส่วน3ข้อเนี่ย เป็นส่วนของ ทำให้เกิดสมาธิ รวมแล้วลง8ข้อมาพระพุทธเจ้าทรงเทศไปเรื่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆสอนเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาไปเรื่อยๆไม่มีคนอะไรจะยึดมั่นหมายมั่นมันได้เลยเพราะว่า มันยึดไม่ได้นะโยม โดยเฉพาะร่างกายเนี่ย ไม่มีใครสามารถจะยึดถือมันได้ให้มันอยู่ ยังยืนยงคง นานๆนงใจปรารถนาเลยเอาท่านี้นะไม่ต้องอายุมากเหมือนเด็กๆรุ่นใหม่จะไม่อายุเยอะหรอกตอนอายุ20ไม่10กว่าเอา60พอแล้วก็ตายก็คิด มันคิดนะมันคิดได้โยม แต่มันจะเรื่องจริงไม่จริงอีกกรณีหนึ่งนะเอ๊ะเราขอ ภาวนานอนหลับแล้วไม่ต้องพูดตายไปเลยโอ้ คน 8,000 ล้านคนก็คิดเหมือนกันทั้งหมดเลยใครได้มาเดียว ไม่ได้นี่อยู่ที่กรรม คิดไปในคิดก็ได้อยู่เขาเรียกปลอบใจตัวเอง ไม่เผื่อไว้ ก็จะว่าอะไรก็ได้โยม จะตายยังไงก็ได้เอางั้นดีกว่า ละโลกนี้ ละด้วยการมีสติสำคัญที่สุดอย่างอื่นไม่สำคัญเท่าไหร่ ต่อให้นอนตายถ้าไม่มีสติมันไม่มีความหมายอะไรโยม นึกว่ามาเจ็บไม่ปวดไม่ทรมาน เราคิดเองปรุงแต่งเองแต่ความจริงไม่ใช่ ถ้าเราฝึกวินิจพิจารณา ซึ่งความไม่เที่ยงของสังขาร อยู่เป็นประจำ เราจะเข้าใจ ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะอวิชชาคือความไม่รู้นี่แหละเป็นปัจจัยทำให้เกิด ความทุกข์ตัณหาความทะยานอยากมากมาย เมื่อท่านอัญญาโกณฑัญญะฟังไป ฟังไป ก็จับประเด็นได้โยมจิตสงบอย่างลงในธาตุรู้ญาณอย่างรู้ก็เกิดขึ้นความสว่างไสวในใจก็เกิดขึ้น ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดานี่รวมหมดเลยนะโยม รวมทุกอย่างเลยนะมันไม่รู้จะพูดว่าอันนั้นคืออะไรเนี่ยก็ต้องว่าจะเป็นสัตว์บุคคลสิ่งของมีรูปมีนามมีอะไรไม่รู้รวมลงที่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งมวลสิ่งทั้งปวงทั้งมวลย่อมมีความดับ เป็นไปธรรมดาโอ้เท่านั้นนะโยม พระเจ้าทรงรู้แล้วพระเจ้าทรงมีญาณมีตาทิพย์หูทิพย์มีความรู้ เห็นกระแสจิต ความสว่างไสวเกิดขึ้น ท่านก็เลยเปล่งอุทานว่าท่านอัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ ท่านอัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอท่านอัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ ท่านญาณก็ขอบรรพชาโยม ขอบวช เจ้าก็ทรงบวชให้ ท่านจงมาเป็นภิกษุเถิดจงทำให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ ก็บวช ปัญจวัคคีย์ทั้งก็บวชหมดเลยโยม ในภาษาก็อบรมสั่งสอนไปเรื่อยเทศอบรมปัญจวัคคีย์อีก4รูปนะเทศ เรื่องความไม่เที่ยงเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา เทศจบ ท่านอยากจะสำเร็จพระอรหันต์นั้นในภาษานั้น ทั้งสี่รูปก็ตกกระแสพระโสดาบัน จนอบรมตลอดพรรษาก็ทั้ง5รูปนี้ก็สำเร็จพระอรหันต์หมด ก็ถือว่า สังฆรัตนะได้เกิดขึ้น คือท่านอัญญาโกณฑัญญะ และธรรมที่พระเจ้าทรงประกาศ เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยก็คือทางสองทางเนี่ย ที่สมณะหรือพวกญาติโยมไม่ควรจะเดินไป ถ้าต้องการความสงบก็ต้องเดินทางพอดี คือทานศีลภาวนามีปัญญา เครื่องรักษาใจของเรา จะเรื่องราวเหตุการณ์อะไรมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตาม แต่ไม่สำคัญกับเรื่องความทุกข์ในใจของเรานี่แหละ เราจะแก้ปัญหามันอย่างไรนี่แหละ มันเกิดความเศร้าหมองเกิดความไม่สบายใจ เรื่องราวต่างๆเกิดความเบื่อเกิดความเซ็ง ชีวิตร่างกายเบื่อร่างกายนี่เราไม่ได้ก่อนพิจารณาดูมาว่า ก็ สอนมันไปบอกมันไปว่าที่คิดเนี่ยนะมันคิดด้วยอำนาจของกิเลสมันไม่แน่หรอก ไม่แน่ มันไม่แน่ มันไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนเดียวพระเจ้าทรงป่วยเหมือนกันก็เป็นเหมือนกันพระอรหันต์ก็เป็นเหมือนกันโยม แต่ใจของท่านมันแน่วแน่ แน่วแน่ต่อธรรมโยม มันก็พินิจพิจารณาใคร่ครวญอยู่บ่อยๆเราต้อง ธรรมะนี่โยมมันต้องปรากฏชัดในใจของบุคคลนั้นจริงๆมันจะลง ไปที่เรื่องของกรรมสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอีกตรงเนี้ยถ้าใครสามารถกระจ่างชัดเรื่องสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมได้ก็ ยอมรับไปนะโยม เท่านั้น ยอมรับความเป็นจริง บางทีอาตมาก็สมมติถ้าเราไม่ มรณภาพไปตอนนี้เขาก็อยู่กันอย่างนี้โยมเขาก็อยู่อย่างแบบวันนี้ อาจจะไม่มีอาตมาอยู่ในโลกนี้เขาก็อยู่ เอายาวมาทำบุญพระนี่ก็มาฉันมาสวดมนต์มา เทศนาสั่งสอนญาติโยม ในโลกก็หมุนไปอย่างนี้โยม คนมีคนจนคนรวยคนถูกคนผิดคนดีทุกอย่างก็อยู่ในโลกเหมือนกันหมดเลย พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอากาศร้อนหนาวเย็น คนดีคนชั่วก็ยังปะปนกันอยู่อย่างที่เราเห็นนี่แหละ ไม่แตกต่างอะไรกันเลยโยม เพียงแต่ว่าบุคคลคนนั้นที่จะละโลกนี้ไปเนี่ยจะไปสู่สุคติหรือทุคติอันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวให้พร้อม ในภพหน้าเนี่ย สำคัญ บุญ กุศลเท่านั้นแหละจะเป็นที่พึ่งของเรา ทั้งในภพนี้และภพหน้าเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้